สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ช่องบาสลำเพลิน Official ครับบรรยากาศกินข้าว
เอามา ตอนนั้นอันนั้นเนาะ เขาหยิบปลาทูอยู่แม่น
ขอบคุณเจ้าภาพครับวันนี้โอ้โหเจ้ารูปสุดยอดครับ
หยิบ ที่มาปลาทูใส่
เจ้ารูปก็เป็นบรรดาคุณแม่ ยังสาวยังสวย
พี่
อืม
อุ้ยกระปลาสม
ปลาสมอยู่ใจ
อืม
กินข้าวจ้ำแจ่วพี่
ผสม
ปลาหมอหน้า
น้องเอ้ย
แบบ
ดำเลยนะปลาสม
ฮะ
ปลาหมอหน้าดำเลยนะปลาสม
บอ
อืมมันแม่นดำธรรมดาหน้าใหม่พร้อมนี่นี่
ปลาอินทรีปลาอิหยังบุ
จริงๆก็แบบ
นี่ก็ตั้งใจว่าจะมาอาศัยพัดลมมันแหละ
บ่นี่หน้าหน้าใหม่ได้เห็นบ่
เออ ทำไมไม่สะฮะ
อืมหน้าใหม่ไปเลย
เออ
เขาปิ้งมัน
ปลาหมอ
คือว่าใช่หอดเจีย
คักโพดเนาะย้านมันบ่สุก
ปลาหมอหนาดำอันนั้นไปดู
กินกับเจียวกับปีมีเจียวมัน
อืม
ภาชนะก็มานั่งกินข้าวนำเพิ่นนี่ล่ะ ไปหา
เออว่าเนี่ยเอาออกตอนเดิม
ไปตลาดว่าสิไปซื้อแนวกิน
อืมครับ
แม่โดมไม่กินข้าวเหรอ
แต่ว่าเนาะเช้าแล้วก็ไปหาแลนใหม่แลนใดเป็นอย่างเจียงบ่อยู่เฮียนอยู่ซ่าน
ปาดสามปีเล่นบ่
ไม่ต้องไปหาดอกสันแม่อยู่นี่ละเป็นผู้โสเสาทรัพย์
โอ้น้องตัน
อืม
โอ้ยไปยัง
เพลงลิขสิทธิ์ตัวนี้
อืมเบิดแล้วนะ
เขาสิย้อนหลังจะได้เจ้าเราขึ้นเด้อ
เนี่ยหูน้องตันนี่
เอ้าเพื่ออยากนำโอ้ย
ป๊าดลงคลิป
สายตาจอดจอจันในทำสิค้นหา
อืม
อืมบักเงือเจ้าแซ่บว่ะเหนียวเหนียวแน่นๆ
แซ่บทุกอย่าง
เดี๋ยวเขาเจ้าจะเอามาคืน
ใจอย่าหวังของของทางท้องตัวไตสู่กับเจ้าแฟนกับเจ้าบ่เคยพอต่อผู้ใดสละละโอ้ย
ปากเลือด
ฉากแรกพบกับผู้ใดบุ
เอ้า
พบกับท้าวโนบิตะเดินทางไปที่จังหวัดโคนชิมา
เออ
โอ้โห
ได้แล้วครับ ตัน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 เสียงแค่นั้น
นี่แม่อเมซอนแม่
คือเสียงหาระเบิดจาก
อยู่ปากทางฟังบูน
บ่ได้ช่วงสรุปแต่อยากหัวนะ
มาเหรออันไทยอันนั้นบ่ได้เนาะ
ผู้เฒ่าผู้
โนมิตะให้กัน
บ่ผู้ผู้เฒ่าสิรู้จักโนบิตะบ่ <laughs> บักนี้มันเป็นผู้ใด
มันเป็นบา
โนบิตะคือผู้ใด
โนมิตะมาให้กัน
โอ้
ใจแอนกำปั่นมาทางตา โนมิตะขอลาคุณครู่ดอกเมื่อบาน
โอ้กูเมื่อยนำกูเมื่อยนำอั่นมากินข้าวกูก็ได้ฟังลำพี่น้องเอ้ย
เอามาลำหาเรื่องต่อก่อนครับทำนองภูเก็ต
โอ้โฮ ทำหมอลำลำเรื่องต่อก่อนบ่แม่นหาเรื่องต่อก่อน
ทำนองภูเก็ตครับ
โอ้โฮคือไปลำไกลแท้เนาะบัดนี้เนาะไปลำฮอด
มาพอกัน ลีลาวดีตกน้ำเห็นแต่หมอยฟวงล่าง
อ
เรียกว่า
เพิ่นเลย
เรื่องอะไรบ้าเหรอ
เจ็ดวันเลยแสบจอง
เรียกว่าตามาพอซะ
เศร้าเศร้า
มันไม่ได้ยิน
อันนี้
แมนเรียกว่าตามาพอเศร้าขึ้นมาเป็นเท่า
เออเออไม่หาดินรอเรียน
เอออย่ารอเรียบอย่ารอเรียบ
อันตรายกับกู
มาแล้วพี่เลี้ยแต่ขนาดท่าเล็บก็ยังว่าจำกัดคุณสูบบุหรี่ไปนะ
ว่าเป็นตายโดนแล้วข้าเบิ้งสีอุนุน
เออกำลังทาลิปติ
ห่วงเลยแล้วอีเอไออีผักมึง
อันนี้กินน้ำซื่อๆก็ถือกับ กินน้ำซื่อๆก็ถือ
กูท่าลิปสติก
ว่าท่าท่าท่าดิ
บอกกูก็เฮ็ดจังซี่แหมท่าจังซี่แหม
อืมอืม
ขึ้นมาก็จำกัดบ่นะคุณสูบบุหรี่ว่าซั่น
จำกัดสิบสิบนาทีไอ้ตัวมันบ่ปิว
เอาแม่นกูสิสูนละติซั่นดอก
ก็เนี่ยมันบ่ปิวไปเลย อืม
บัดหมู่เขาอั่นจะว่าอั่นใส่เสื้อผ้าสองตัวอั่นลงนั่นแหม
แม่นบ่
เขาคือบ่ได้เขาคือบ่เป็นอย่างมัน
อืม อืม
เขาเป็น
ก็บ่เป็นอิหยัง
อืม
มันมาท้างานดาบอ่ะ
แม่น
ขายจิ้ม
อืม
แม่น
พี่น้องเอ๋ยเสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่หางเอกลักษณ์พาลำของแคนมาจากอีสาน
บัดนี้มันตอบกลับคืนมามึงอะ
เมืองอีสานบ่เคยเศร้าเสียงแคนเป่าบ่เคยจางเสียงโปงลางเสียงพิณยังได้ยินดังก้องฮือฮาฮือฮา
มึงน่ะบ่เซ็กซี่ มึงอย่าบ่มีหม้องเป็นตะไคร้
เดี๋ยว แจ้งแค้นจางนั่นเป็นไง
ฮะไม่ใส่น้ำปลาเลย
หงายทวนเลยเดะ
นี่เดียว
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตาลณัฐพลนะครับลำเพลิน Official หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าเทาแห่งเมืองศรีศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
เออลืมซื้อลืมซื้อ ของเจ้าของค่าแต่ว่าอะไร
พบกับหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าเทาครับเมืองศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
สู้ได้อล่ะเด้อ
หนูหน้าเหมือนคนหน้าเทา เอาไหมกันน่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็มัก
แม่แกล้งลูกมากเลยนะ
ยัง
จะไปพูดแบบนี้ไม่ได้
บอ มันเป็นการแกล้งตัวเองไหม
มันบอกเอง
สวัสดีค่ะพี่น้องพวก
เออ
สวัสดีครับ
ช่องช่องเราเดินเราเปิดเราเช่
เอาสิ
ครับผมพบกับหนุ่มอัตพลตาลณัฐพลหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าเทาแห่งเมืองศรี
ละผู้ใดก่อนนะ
เออเออ
โอ้
ครับพี่น้องครับ
มาสั่งว่า
พี่น้องก็พบกับหมอลำหาเรื่องต่อก่อนพี่น้องภูเก็ตครับพี่น้องครับ
โอ
เออ้
ย เขามีแต่ล่ำเลืองต่อก่อนเนาะ
ลำหาเรื่องต่อก่อน
อืม
แล้วดีตกน้ำเป็นพวกล่าง
กินข้าวกันพี่น้อง
อืม หาเรื่องเลย
เรียกว่าตามมาพอเช้าขึ้นมาเป็นเท่า
เออ
อืม
อืม
ว่ามันตายโดนแล้วครับหืมสีอุนุน
จั่งซี้ล่ะคันมันอิ่มก่อนหมู่
อืม
อยู่เลยได้ก็ได้
อืม อิ่มแล้วเฮ็ดหยังก็ได้
อ่านี่บ่แม่นมาแดง
ผ้าแดงผ้าแดงโอ้
ผาแดงผาแดง
ก็ต้องทั้งกินข้าวทั้งมานั่งแก่อันนี้ให้ได้อเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เขียนแนวเพลงบ่
ขอบคุณครับ
อืม
มื้อนี้เห็นปาดหูไหม
ก็รู้แล้วว่าแม่นแนวอื่นโอ้ตายแล้วตัวงอนหูคนมาเนี่ยเอา
มากินข้าว
เพิ่นว่าคนหูเติง
มันมีหู
อายุสิยืนอืม
นั่นแหล้ว
อืม
บ่อยากอายุยืนดอกพี่น้องเอ้ยหนี้หลายอยู่โดนไปก็ใช้หนี้กว่าสิฮอดกว่าสิเบิดเนาะ
เป็นหยัง
ว้าว
เป็นนี่เพิ่นก็หาใส่สวยเห็นบ่นี่หาจนว่าหัวฟูหัวหยองเบิดล่ะ
คนเจ็บคือบ่มีอะ
โอ้ยบ่แม่นอั่นบ่แม่นแมว
เอ้า
เดี๋ยว แมวสปริง
อุ้ยขอบคุณพี่โปน้อยแซ่บที่สุด
อีหยัง
กินข้าวกับป่น
แมวสมิงก็บ่มีขนแม่นบ่
โอ้ย
กับลวกผัก
แม่
เออนั่นแหล้ว
ต้มผักเสียน
อืม
คิดพ้อขนมันมันเป็น อั่น หนัง อั่น คือจั่ง อั่น อั่น หนังหนังปลาทอดนี่แหมมันสิเป็นคือสิเป็นสิกรอบกรอบเป็นตาแซ่บอะ
อยากว่าหอยอย่างนี้แมว
กินแล้วค่ะ
แมวในหนังคือปลาทอดเลย
กินไม่ได้
แต่แซ่บเนาะเนี่ยเออ
อหย่าง
มีแล้ว
ไปอย่าง
เออบักพริก
มีหอดหืยพุ่นเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ก็เลยว่ามันอีหยังคือหืย
อืม
โอ้กระเจียวกระเจียว
บักพริก พริกโอ๊ย
กระเจียวกระเจียว
บักพริก โอ้กู
กระเจียว นี่เรียกกระเจียว
มาใหม่พี่
หน่วยกระเจียว กระเจียว
เมื่อยแล้วบักอันนี้
โอ้โหมันถึง
ปลาปืนอหย่างนี้
โอ้ย
มาค่ะมา
มันมันฟ้าวนะมันฟ้าวเล่น
อย่าทดลองวัน
อยากเขาหยาดแวว
ฟ้าวเล่นฟ้าวแล้วหมอลำขนาดนี้บ่เล่นโดนครับฟ้าวเล่นฟ้าวแล้ว
เป็นนวดอะไรดิ
บ่บ่เก็บรายละเอียดเลยใส่ใส่ใส่แล้วเว้าหยังได้ใส่ก่อน
เล่นซ่าไป
คือพอคำไหนคือพอคำไหน
แม่น
จะใส่ยาอย่าง
อันมาวัดหมู่บ้าน
อือ
ที่วัดวันเกิดเพิ่นมันว่า
เออ
วันนี้ FC ผมไม่หักเพิ่นก็เอาหลุมมาให้
อืม
เด็กเอาไปตั้งอยู่นะอันมองพ่อบันไดเลย
โอ้
แล้วอีสามอีสามก็ไม่นั่งเฝ้าวันนี้ก็จะเอามาไล่เอาของเอากระเป๋ามาวางไว้นะลูก
ที่มาโดนเนี่ย เอาขวดน้ำผู้ผู้ใดจักผู้ใดเด้ขวดน้ำคนมาให้ก็ไปตั้งไว้หันละ
กูบ่มา
เอาไปวาง
ดุมกันไว้หัน
อีสามก็ไปนั่งเฝ้าไปเลยทาน
เอออีสามก็เฮ็ดหน้าเฮ็ดเป้เป้อยู่ก็คือพ่อตัวหนามัน
นี่ชื่อ นะ
เอาหยังกัน
เออเออยังครับ
โอ
มือคุณสามคุณสามก็ไปนั่งเฝ้ารูปมาดิ
้
อีปอบสาม
อืม
โห
อุ๊ย
อีผากมึง
ยังก็
ระดับใดระดับใด
ระดับล่าง
โอ้
ป้าเดี๋ยวของค่ะคน
ระดับ
ต้องเฝ้าด้วยครับว่าตัดบท
เออเออเออ
แล้วเนี่ยไปเห็นหมดนี้มันอดคิดคิดเป็นอย่างอื่นมาได้เหรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ
แต่ก็ไปคุ้มหัวหลอดตะเขาได้สัว
มีหอดพวงมาลัยมาหอยอยู่ข้างลูก มีขวดน้ำมีกับเขาวไว้ว่างไว้
มันนั่งถ่าแล้วมันก็จังมันก็จังมันสินอนหลับแล้วตัน
ขอบคุณจ้า ขอบคุณคุณมาค่ะ ขอบคุณลูกสาวนะคะ
ปานน่ะอีสามแหม่
เนี่ย
เออ มันลอยแล้วแหม่
อารมณ์ปอกคอสาก
มันแม่นฟอก่อสร้างแล้ว
เอ้ย
ถ่า
ก็แม่นดนตรีเขาบรรยากาศคือสิโอ้ย
บ่ ต้องภาพถ่ายวิญญาณหลัก
เว้ยปานนั้น
หนูมีคนมายามเลยเมื่อคืนน่ะมีซีดีอยู่
อยากนอนมึงก็ไปนั่งเฝ้าอยู่หม้องหั่นล่ะฮะ
ไปนั่งเป่าอยู่มองรูปเขาอะนะ
เออมึงก็ไปนั่งหม้องอื่นได้ไปเหีย
เอาเผื่อคลิปต่อไปครับ